ที่สำคัญอ่ะตอนนี้หล่อ <laughs> ตะลึงในความหล่อเลยเลยแก้มแดง ที่หล่อนี่ก็คือ ตัวจริงก็หล่อแล้วก็บวกกับแอปที่มีให้ก็หล่อ
พื้นฐานดีแล้ว
ใช่ใช่ คือมันก็นี่แหละเราพูดถึงการปรับ การอะไรนะเนาะการผลิตความสุขให้ตัวเองอ่ะ เพราะว่าความสุขจริงๆแล้วมันสร้างจาก
ความคิดความรู้สึกของตัวเอง
ความคิดความรู้สึกเลย
อือฮึ
แล้วเราจะทำไหมเออเราจะทำเราจะทำเราจะ
คิดต่อในด้านไหน
ใช่ใช่เราจะคิดต่อเลยไง
เริ่มที่จะมีความทุกข์ว่าโอ๊ยฉันไม่มีเสื้อผ้าเลยก็ทุกข์จริงไหมแต่ถ้าเกิดเรายอมรับได้แล้วคิดได้ว่าเฮ้ยเสื้อผ้านี้
ใช่ใช่ ใช่นี่เราโชคดีที่ไหนแล้วเราโชคดีเรามีเสื้อผ้าใส่
อ่า
เนี่ยคือพยายามปรับให้มันคิดถึงว่าก่อนใช่ใช่ไอ้
สองด้าน ด้านแรกกับด้านที่สอง ว่าคุณจะด้านไหนเพื่อ
แต่จิตแวบมามันขึ้นมาแวบอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าจิตมนุษย์มันคือมันมีความรู้สึกด้านลบมา
ถ้าเรามีความทุกข์ว่าเฮ้ยเสื้อผ้าฉันไม่พอฉันก็ต้องอย่างเงี้ยเอฟต่อ
ใช่ ใช่ เราก็เรา
<laughs> แล้วจะเกิดความทุกข์มากขึ้นว่าเสื้อผ้าที่มีอยู่ฉันจะไปไว้ที่ไหน
ใช่ ทีนี้เราก็มาปรับความคิดว่าดีแค่ไหนแล้วเราโชคดีแค่ไหนแล้วเรามีเสื้อผ้าใส่
อืม
อ่า ใส่เสื้อผ้าแบบ
อันนี้เหมาร้าน
เท่แบบหล่ออย่างเงี้ยเออเราก็มีเราไม่ต้องเออ ถึงเราจะใส่เสื้อซ้ำเราก็ใส่แม็กนะเว้ยอะไรเงี้ย
เหมือนมีความ
ถึงไม่ได้บวชว่าใส่เสื้อผ้ามียี่ห้อนะเราก็ใส่รีวายนะเว้ยอะไรเงี้ย
เหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวไหนเก่งเสื้อตัวไหนเก่งกางเกงตัวไหนเก่งกระโปรงตัวไหน
เออ ใช่ใช่ ก็พี่โก้ก็เลยบอก
เราก็จะหยิบตัวนั้นมาซ้ำบ่อยๆจริงไหม
เราก็เลยคิดว่า เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อนี่หว่าเราใส่เสื้อตัวเดียวเป็นเอกลักษณ์ของเราไปตลอดทุกไลฟ์เลยก็ได้อะไรเงี้ย
ก็คือ ภูมิใจ ในสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละ
เหมือนซูเปอร์แมนนะใส่เสื้อตัวเดียวยังดังได้เลยนะ
ทั้งเรื่อง
เออไอแมงมุมอย่างเงี้ยนี่แหละพี่โก้ก็มานั่งเมื่อกี้นั่งคิดในร้านกาแฟว่าเออเนี่ยว่าเราจะ มาปรับความคิด นี่คือการวิธี เอาความสุขมา คิดหาวิธีสร้างความสุข ถ้าไม่งั้นก็คิดตายปวดหัวตายโอ้ยมันจะใส่ซ้ำอีกแล้วอะ ใส่ซ้ำเนี่ยเพิ่งใส่ไปเมื่อไปเที่ยว อาทิตย์ที่แล้วเองอ่ะใส่ซ้ำไปเพิ่งเมื่อวานเนี่ยบางทีถ้าเกิด วันหนึ่งฝนตกไอ้เสื้อผ้าที่ใส่เปียกหมดต้องใส่เสื้อตัวเดิมเนี่ยไม่ทุกข์ตายเหรอถ้าจะไปออกนอกกล้องเออกูไม่ออกนอกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็น เราเลือก
ใช่ ใช่เราเลือก
ที่ขึ้นอยู่กับเราเลือกนั่นแหละค่ะ
เนี่ยคือตอนนี้ก็คือความคิดที่เริ่มอ่ะความคิดแบบคิดลบอ่ะมันมี ลบไปแป๊บหนึ่งอ่ะคือสตันไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะมาปรับความคิดว่าเราเออเนี่ยเราดีแค่ไหนแล้วเรามีเสื้อผ้าใส่ เราเสื้อผ้าใส่เรามียี่ห้อแล้วใส่แล้วหล่อด้วยเราจะต้องไปขวนขวายหาเสื้อมาเพิ่มอีกใช่ไหมแล้วเสื้อบางที ก็มีเรื่องตลกกันอยู่พี่โก้เคยบอกว่า <laughs> พี่โก้เคยไปบอกว่ารีวายมันผลิตเสื้อไม่ทันอ่ะคือพี่โก้ซื้อมาไอ้ทุกแบบแล้วอ่ะเออก็ คือถ้าไปซื้อก็ไม่มีหรอกมันก็มีแบบเดิมอ่ะเออ ก็มีค่าเท่าเดิมอ่ะก็หาเสื้อใส่ไม่ได้นอกจากหาเสื้อใส่ไม่ได้หาเสื้อซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ติดยี่ห้อหรอกแต่ว่าซื้อแต่รีวาย แล้วรีวายมันก็มีลายอยู่แค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายหลากหลาย
คนยี่ห้อ
อันนี้แค่แจงความเข้าใจเรื่องเสื้อนี้ก็หมดไปที่ได้10 นาที เอาน้องไป พูดต่อ